กูแค่ต้องการจะสร้างบ้านของกูเท่านั้น ปิดประตูปิด ป้องกัน ป้องกัน
ปลอดภัยเลยเหี้ยอ้อ
ไอ้
ไม่ตลกเลยสักนิด
เออชีวิตผม เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เจ้า
เฮ้ย
เอาละกูแย่ง
กูยังรอด
เอาละกูหาที่สร้างบ้านของกูแล้วให้ตรงนี้เลยเหมาะสมที่สุดที่เป็นบ้านของกูแล้วนี่ชั้นที่5
อ๋อ
วายเข้าไม่ได้ดิเข้าไม่ได้ดิวายวาย
เอามันมาแล้วชอบมันมา แล้ว
I wonder if you know how they live in ตัว นั่นใครกำลังวิ่งหนีเลยเฮ้ย
I wonder if you know how they live
ไม่อยู่แล้วขี่รถแล้ว
ไปด้วย
เฮ้ย
กูเล่นลิฟต์ดีกว่า
เฮ้ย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 ไอ้ชี้กูได้ขี่แล้วแป๊บนึงกูเพิ่งได้ขี่เอง
เชียร์รถซิ่งรถซิ่ง
ใคร
ไอ้
ใคร
รถซิ่ง
กูได้ขี่แล้วกูได้ขี่แล้วเย้
สั่ง
รถซิ่งรถซิ่งเนี่ยอ้อ
ไอ้กูได้ขี่แล้วกูได้ขี่แล้วกูได้ขี่แล้วเย้
กูจะรถชนตายก่อน โอ้
เอาว่าไง
กูเอารั้วไปเลย6 ชั้นไม่เชี่
อ่
กูอยู่ด้วย
ยกูบอก
า เอ้ย
บ้านอย่างสันโดษอย่างนั้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วย
เราอยู่นี่เราก็ปลอดภัยแล้วเว้ยเชื่อกู
ผม
บ้านที่ปลอดภัย